ไปค่ะไปตัดกล้วยค่ะ นี่คนตัดกล้วยมาแล้ว <laughs> เอาคือบ้ามาเท่า คนตัดกล้วยมาแล้วนะคะ จะไปตัดกล้วยแล้วนะคะ เพราะกล้วยสุกสองต้นแล้ว
แต่ว่ากล้วยหยังมันล่มลงมันเอามาหอยไว้บ่เป็นตะกินมันเอาไป
นี่ยัง กล้วยยัง
ให้ปลามันเอาไปกินบ่เกี่ยงเกี่ยงอยู่ฟัง
เกลียด อ๋อ คนตัดกล้วยแข็งแรงมากค่ะ <laughs> เดินไปได้ทุกที่ที่อยากไป ถ้าไม่อยากไปไปไม่ได้นะคะ เอาย่างดีๆเด้อลมเด้อ เอาหนึ่งสองสามอื้อ น่าเดี๋ยวออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายนะคะ เดินรอบสวนหนึ่งรอบ เผาผลาญแคลอรี่ไป250แคลอรี่
ใช่มันสุก
บ่แม่นอันนี้นี่ ปุ่น ปุ่น เนี่ยนี่ตัดได้แล้วเนี่ย
หือ
เนี่ยนู่นนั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 ่นตัดได้แล้วน่ะเห็นบ่
เกี่ยงนี่ก็จะได้
นี่ตัดได้แล้ว
จับอยู่
เดี๋ยวจะตัดกล้วยแล้วเด้อ